สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกันยายน กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายดวงของความรักของท่านนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้ดวงความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพมาขึ้นมา เทพมาคือเทพแห่งสงครามการสู้รบต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในสำหรับดวงความรักนะคะ มักจะเป็นลักษณะของการแข่งกันดี แข่งกันเด่นค่ะ แข่งกันในเรื่องของ ความสามารถพิเศษส่วนตัวของใครของมันนะคะความหวานชื่นก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงต่อคู่ แต่ต่างคนต่างไปให้ความหวานชื่นกับคนรอบนอกกับเพื่อนฝูงแทนที่จะมาให้กันนะคะ มันก็เกิดความรู้สึกบาดหมางกันได้ง่าย ๆนะคะ เพราะฉะนั้นดวงความรักของ คนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสดใส มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดกฎนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการถูกจับตามองค่ะนะคะ คุณก็อาจจะเกิดในเรื่องของการแตกแถวหรือออกนอกลู่นอกทางได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะดึงกันไว้หน่อย เมื่อฟังแล้วนะว่าดวงคนมีคู่จะเป็นลักษณะเหมือนต่างคนต่างหาความสุขใส่ตัว คุณผู้หญิงก็ควรที่จะหันหน้ากลับมาเอาใจใส่คุณผู้ชายนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็ต้องหันหน้ากลับมาเอาใจใส่แฟนที่เป็นผู้หญิงไว้ก่อนนะคะ เผื่อที่จะได้ป้องกันเหตุที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณทั้งคู่ แล้วจะได้ไม่ต้องมานอนโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างในภาพนะคะ หากต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ